สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม ROV และกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมซึ่งวันนี้พี่ก็จะมาพูดถึงภารกิจ กำเนิดโลกแห่งแสงหรืออะไรเนี่ยคือเป็นการ คือมันจะอัปเดตใหม่นะครับเกี่ยวกับ ROV นะแล้ววันนี้นะครับพี่จะมาสอนรับสกินฟรีเลยครับกับราชาปีศาจนะครับผม <coughs> เขาเป็นใครกันนะเขาคือสกินฟรีวอคาดนั่นเองโคตรเท่บอกเลยนะครับผม พี่ม้าเรานี่เองนะครับผมตกม้าตายบ่อยมากพี่เด่นอ่ะ <coughs> เฮ้ยสำลักเลย โอเคแต่ก่อนอื่นนะครับพี่ขออธิบายทางด้านของโค้ดสกินนะครับผมโค้ดสแตมนะครับคือมันหมดเขตกิจกรรมแล้วนะครับผมก็คือไม่สามารถแชร์โค้ดให้น้องๆได้พี่ก็เสียใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าโค้ดก็สามารถแชร์ได้แต่ Violet ยังอยู่นะครับสามารถเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่ามันเป็น 2 in 1 เนาะ Violet ก็คือเล่นเกมนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือโค้ดเนี่ยแจกมาได้แล้วนะโอเคประมาณนี้เลยสำหรับคนที่หาเงินใช้หาเงินเที่ยวหาเงินเติมเกมว่าฝากไว้ด้วยครับกับแอปแอปหนึ่งนะครับผมซึ่งสามารถเติมเกมได้ หาเงินใช้หาเงินเที่ยวกับแอป Royal Casino เลยนะครับผมซึ่งมันไม่ใช่แอปการพนันนะครับผมมันเป็นแอปอยู่ใน Play Store และ Apple Store นะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างนะซึ่งชิปในนี้สามารถขายเป็นเงินสดได้นะครับขอแนะนำให้ขายร้านแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะให้ขึ้นดูประวัติการส่งชิปไปขายนะครับผมนี่เลย ก็ร้านแรกเขาจะมีการซื้อชิปนะครับพี่ก็ขายไป900นะครับก็คือ9ล้านล้านละ100นะครับ9ล้าน3ล้าน5ล้านแล้วก็2ล้านทั้งหมดเป็น 1,900นะครับที่พี่ขายไปล่าสุดตอนนี้ก็เก็บอยู่ก็ไปเติมเกมเติมคูปองนะครับหรือเติมเพชร Free Fire หรือกด เอาเงินมากินข้าวก็ประมาณนี้ครับก็ประวัติก็โชว์ให้ดูแล้วนะคือ ขายจริงๆนะครับซื้อขายจริงๆนะครับผมก็ต้องฝากด้วยกับแอป Royal Casino สำหรับคนที่สนใจนะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมกดแล้วรอเบราว์เซอร์สักแป๊บหนึ่งมันจะพาเข้าไปในการดาวน์โหลดนะครับผมและยังมีต่อนึงนี่เลยสำหรับคนที่อยากได้บัตร True Money ฟรีนะครับเชิญเพื่อนแค่6คนนะครับผมแลกรับบัตร True Money ฟรี50นะครับและยังไม่หมดเพียงนั้นครับช่วงนี้อยู่ในช่วงกิจกรรมนะครับผมฉลองครบรอบ3ปี Royal Casino ครับซึ่งแจกรถนะครับแจกทองด้วยบัตร True Money สูงสุดนะครับผม150นะครับผมก็คือมาหมุนในตู้กาชาเพราะมีคูปองแจกทุกวันนะครับผมก็มาหมุนหมุนหมุนถ้าเข้าไปถึงทอง1 1ก็เท่เลยนะครับผมบอกเลยหล่อเท่เลยและยังรวบรวมกุญแจรถเพื่อไปแลกรถ Honda City นะครับช่วงนี้เป็นกิจกรรมเขาสำหรับคนที่สนใจครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมมา ก็ต้องฝากกันด้วยกับแอป Royal Casino นะครับลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างรอเบราว์เซอร์สักแป๊บนึงครับโอเคเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่ากับ รับสกินวอคาดนะครับผมนี่เลยนะครับปลุกพลังมังกรธาตุแสงนะครับผมคือมันจะมีมังกรแห่งความมืดกับมังกรแห่งแสงนะพี่เป็น teaser ก่อนนะครับผมให้เรากดเข้าไปนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผมกดเข้าไปเลยโบ๊ะเข้าไปเลยนะครับผม มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมนี่คือไอยาเป็นฮีโร่ใหม่ที่กำลังจะเข้านะครับเมื่ออัปเดตนะครับก็คือพี่ก็ spoil แหละตอนนี้ก็คือตอนนี้เมื่อระเหยรอยชายนะเห็นไหมว่าโลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปมันจะเกิดสงครามครั้งใหญ่อะไรประมาณนี้คืออาญาเนี่ยคือเป็นเหมือน support ที่สิ่งได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเปิดเข้ามานะครับผมการคืนชีพของมังกรแห่งแสงนะครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือนเป็นไข่นะครับผมให้เราดูกดตรวจสอบนะครับผมปึ๊บแล้วก็ พัฒนาร่างก็คือการ login นะครับผม login ก็จะได้พลังงานไฟฟ้านั่นเองแล้วก็อะไรอีกแล้วก็อะไรอีกแล้วก็เล่นโหมด 5v5 1 ครั้งแล้วก็อันล่างนี่เดี๋ยวพี่บอกนะครับพี่ยังงงอยู่ก็น่าจะเป็นการแชร์โค้ดนะครับผมซึ่งรอบนี้โค้ดน่าจะงงงงงวยนะครับเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะครับว่ามันทำยังไงนี่เลยเสียงสะท้อนจากไข่มังกรนะครับผมซึ่งน้องต้องเอาโค้ดของเพื่อนมาใส่นะครับไม่ใช่เอาโค้ดตัวเองมาใส่นะครับ สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับพี่บอกเลยพี่แจกโค้ดนะครับผมก็คือโค้ดของพี่นั่นแหละเอาไปก็น่าได้190พลังงานไฟฟ้านะครับผมอันนี้พี่ก็ลองใส่ของอีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเพื่อทดลองให้น้องๆดูว่ามันทำยังไงนะครับผมก็ประมาณนี้เลยโค้ดไม่ถูกต้องต้องใส่โค้ดถูกก่อนนะครับผมเดี๋ยวลบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมก็เสียเวลากับตรงนี้สักแป๊บหนึ่งก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยครับมันสามารถเอาโค้ดของคนอื่นเนี่ยมาใส่ได้นะครับใส่แล้วได้อะไรถามว่าใส่แล้วได้อะไรเหรอ ใส่แล้วได้พลังงานไฟฟ้านะครับผมยิ่งเพื่อนเลเวลสูงเราก็จะได้พลังงาน เขาเรียกอะไรเดียว พลังงานอะพลังงานเป็นหินแปรธาตุละกันหินพลังงานอะหินพลังงานอะนี่เห็นไหมใส่โค้ดเพื่อนได้100พลังงานนะครับผมก็กดแปลงร่างเลยนะครับผมก็พัฒนาร่างแหละเหมือนแปลงร่างก็ได้นะกดพัฒนาร่างบึ้มมันจะขึ้นมานะครับผม ก็ รอกดนะครับผมพอกดปุ๊บจากไข่มังกรก็จะกลายเป็นมังกรที่มีปีกมีเขามีเป็นดากูนิวนั่นเองนี่เห็นไหมรับ skin ใหม่วอลคาร์ดก็คือ skin นี้นะครับผมนี่ก็จะมีไข่มังกรได้พัฒนาก็คือจะมีการ up level นะครับเป็นธาตุเลยนี่วิญญาณน้ำอะไรคือแต่ละองค์ประกอบของวิญญาณบ้าอะไรแต่ละองค์ประกอบมันจะเป็นปีกส่วนหัวตัวก็คือจะเป็นธาตุแต่ละธาตุนะครับผมซึ่งมันก็อัปเดตสดๆร้อนๆพี่ก็งงงวยผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับผมนี่ของพี่สวยว่าเอาว่าของพี่นะครับณตอนนี้นะครับผมก็คือ สามารถรับตรงนี้ได้ด้วยนะครับเสริมพลัง <coughs> มันจะเก็บพลังงานทั้งหมดนะครับผมอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากแหมไออย่างเดียวเลยอธิบายสักหน่อย อธิบายก่อนนะครับผมซึ่งจะพัฒนาร่างไปเรื่อยๆนะครับซึ่งพี่ไม่รู้ว่ามันพัฒนา3ร่างหรือแค่2ร่างครับซึ่งตอนนี้มีปีกแล้วก็มีลูกแก้วมังกรด้วยนะครับผมนั่นไงพัฒนาร่างแรกแล้วก็รวมพลังเวทแล้วก็ลมสายฟ้า ก็คือ เราต้องพัฒนาร่างไปเรื่อยครับโอเคสำหรับคนที่อยากใส่โค้ดนะครับอันนี้เป็นโค้ดของพี่นะครับผมนี่เอาไปใส่ได้เลย ก็คือตัว A2PUM ก็คือประมาณนั้นแหละก็คือกอกลับไปนะครับเอาไปใส่ตรงส่งเสียงสะท้อนนะครับผมก็คือพี่กดแชร์ไปหนูก็ น้องๆก็กดรับเสียงสะท้อนครับก็กดเข้าไปเลยและยังมีอีกอย่างครับมันจะมีหินผลึกสีดำๆนะครับอยู่ในแมปลองไปเล่นดูนะครับก็คือกล่องหินพลังงานธาตุนะครับซึ่งเก็บเท่าไหร่ไม่รู้ว่าจำกัดเท่าไหร่นะครับผมแต่มันได้โทเค็นละ1 10 1 1 1อันได้10นะครับเป็นหินแห่งความมืดนะครับอยู่ในแมป 5v5 ลองไปวิ่งเล่นดูนะครับเดี๋ยวก็รู้นะครับผมโอเค แล้วพี่ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยแต่มังกรสวยนะของพี่อะก็คือน้องๆได้ธาตุอะไรก็เม้นมาคุยกับพี่หน่อยนะครับผม คือเดี๋ยวมันอัพธาตุได้ด้วยนะครับผมอ่ะตอนนี้พี่คือธาตุอะไรเนี่ยลมกับสายฟ้านะครับผมก็ประมาณนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราลองใส่โค้ดอันล่างครับการรับพลังงานยังไม่จบครับโอเคภารกิจสุดท้ายนะครับพลังงานจากการแชร์นะครับผมสำหรับคนที่อยากเอาโค้ดให้เพื่อนก็คือหรือจะเอาโค้ดพี่ไปใส่ก็ได้นะครับถ้าใส่ได้ใครใส่ก่อนก็ใส่ได้ใส่ไปเลยก็เอาโค้ดมาแลกเปลี่ยนครับก็คืออันนี้คือเราต้องแชร์โค้ดของเรานะครับผมกดตรงส่งเสียงสะท้อนนะครับข้างล่างตรงมุมนะครับผมต้องให้เพื่อนส่งของไอ้ใส่ของเรานะครับผมเราก็จะได้ทางด้านของโทเค็นตรงนั้นนะครับผมก็คือพลังงานธาตุนั่นแหละพลังงานพลังงานนะเรียกพลังงานธาตุก็ได้วะ พอได้ปุ๊บเดี๋ยวพี่จะลองใส่ให้ดูนะครับผมซึ่ง มันน่าจะได้นะครับผมก็คือเหมือนว่าเราใส่เนี่ยเห็นไหมพี่แชร์ไปเมื่อกี้เนี่ยมีคนใส่ได้มา30นะครับเดี๋ยวเราจะอัปเกรดกันเลยนะครับเบิ้มเรียบร้อยนะครับไข่มังกรโอ้โหร่างใหม่โคตรเท่บอกเลยนะครับผมมังกรพี่กลายเป็นมังกร ไฟแอนลมไปแล้วนะครับผม fire กับทอร์นาโดป่ะวะ ประมาณนั้นเนี่ยก็ได้ <laughs> กลายเป็นร่างใหม่นะครับผมซึ่งเท่กว่าเดิมนะครับผมก็จะอัพไปเรื่อยแต่พี่คิดว่าไม่เกินประมาณสัก 5-6 ร่างเนี่ยก็น่าจะจบและรับ skin วอคาดไปเลยนะครับผมพี่คิดว่าน่าจะประมาณ3ร่างจริงๆนะประมาณนี้ก็สามารถเอาโค้ดการส่งเสียงสะท้อนมาแลกเปลี่ยนกันได้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมก็ลองดูนะครับผมสำหรับคนที่อยากได้โค้ดพี่ก็เอาไปเติมนะครับผมก็คือใส่ไปก็สำหรับพี่เติมเมื่อกี้นี่มันได้190อะคิดดูพลังงานธาตุอะถือว่าเยอะนะเพราะพี่ก็ล่าง2นะครับกับมังกรตัวนี้นะโอเคสำหรับคนที่ไม่ทันนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับผู้ผิดผู้ถูกแยะเอาโค้ดไปเลยลองไปใส่ดูครับกดตรง นี่เอาโค้ดตัวนี้ไปใส่ครับอีตรงเมื่อกี้มันอะไรส่งเสียงสะท้อนใช่ไหมก็นี่ไงรับเสียงสะท้อนจากไข่มังกรก็คืออันบนน่ะก็คือเอาโค้ดพี่ไปใส่นะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็ฝากด้วยอย่าลืมไปทำกันนะครับเก็บพลังธาตุเยอะแล้วก็แปลงร่างมังกรนะครับให้มีร่างที่โหดขึ้นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอ้คิวเรนแจกฟรีด้วยนะนี่แต่เสียดายมันเช่านะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมห้ามพลาดนะครับกับรอขาดแล้ว น่าจะเป็นการอัปเดตใหม่เดี๋ยวพี่พรุ่งนี้พี่สอนลงทะเบียนด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมโอเคฝากด้วยครับกับ ROV Pro League Winner นะครับผมซึ่ง อันเนี้ยดูเผินๆน้องๆบอกโอ้ ผมไม่อยากดูผมเบื่อเลยเนี่ยมันยากก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ขยันนะครับผมก็รับสกินไปฟรีๆเลยนะครับก็แค่ดูวิดีโอแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ก็ตอบคำถามสักเล็กน้อยนะครับผมก็ ถ้าคะแนน point ของเราถึง 2,500 เราก็ได้ตามเชิญสกินระดับ limited ฟรีๆเลยนะครับผมโอเคสุดท้ายนี้นะครับผมพี่ขอฝากไว้ด้วยครับกับ ภารกิจปลุกพลัง ของมังกรแห่งแสงครับหรือคืนชีพนั่นเองนะครับผมก็ทำให้จบนะครับโอเคเจอกันคลิปต่อไปครับผมแชร์เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม